สวัสดีเช้าวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้มาอัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่าเช่นเคยนะคะ ความเคลื่อนไหวของบอสล่าสุดค่ะ หลังจากที่บอสมีการมาลงดอกกุหลาบใช่ไหมคะ แล้วก็มีการแท็กไปที่ค่ายลาวหลายๆคนก็มองว่าคือการ spoil เพลงนั่นเอง ช่วงนี้ก็ให้เพื่อนๆรอติดตามได้เลยค่ะ เข้า stream ด่วนๆและกับความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ RCA Record เขาได้มีการมาลงคลิปนี้ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นการรวม challenge ใน TikTok เป็นการเต้น Rockstar นั่นเองนะ Song of the Summer ก็มีหลากหลายคลิปเลยนะคะ ที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้ บอกเลยว่าเป็นกระแสและก็เป็นไวรัลมากๆ ก็ฝากไป engage ที่ RCA Record ด้วยนะคะ ซึ่งก็คาดว่าอีกไม่นานบอสน่าจะมีการมา re-story นะคะ แต่ว่าตอนนี้แอดเห็นแค่ RCA นะมาลงคลิปนี้ค่ะ โอ้โห นี่คือการตอบสนองต่อกระแสเพลง Rockstar ที่ปังเวอร์นะ และก็กำลังบอกเพื่อนๆว่า ฉันกำลังจะทำเพลงต่อไปนะจ๊ะ เพราะว่าน้องลิซ่าก็มา spoil แล้วหนึ่งนะ ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ด้วยดอกกุหลาบสีแดง จัดว่าเด็ดจัดว่าปังค่ะแม่ แถมมีเบาะแสมาว่าดอกกุหลาบที่น้องลิซ่ามีการโพสต์เนี่ยค่ะในภาษาสเปนเรียกว่า rosa อ่าอย่างไร จะหมายถึงอโรซาเรียหรือเปล่าคะ ต้องมารอลุ้นกันเด้อเพื่อนๆ ซึ่งแอดพาเพื่อนๆ ไปอัปเดตยอดวิวเพลง Rockstar ค่ะ ซึ่งตอนที่แอดทำคลิปนะคะ คลิปนี้ประมาณตีสี่สี่สิบสองนาที เข้าวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ Rockstar เอ็ม วี ค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านสองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด ครั้ง หลังจากปล่อยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เป็นเพลงมาแรงอันดับที่ ยี่สิบแปด ค่ะณขณะนี้ และก็มียอดกดไลค์ ห้าจุดหก ล้านครั้งค่ะ ยอดผู้ติดตามน้องลิซ่านะคะสำหรับช่อง YouTube ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดหก ล้านคน นอกจากนี้ Dance Performance น้องลิซ่ามาลงแบบฉบับเต็ม นอกจากนี้ก็ยังมีการลง short ด้วยนะคะที่ YouTube ก็มาอย่างเรื่อยๆค่ะแม่ อัปเดตเวลาใกล้เคียงกันค่ะประมาณ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครั้งค่ะ หลังจากปล่อยออกมา หนึ่ง สิงหาคม เป็นเพลงมาแรงอันดับที่ สี่ นะคะ มียอดกดไลค์ สี่จุดแปด แสน ก็ฝากทุกคนมาชมกันเยอะๆนะสำหรับ Dance Performance ก็ดีค่ะ กระแสปังๆเนี่ยบอสก็จะลงคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกเยอะๆนะจ๊ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้อัปเดตยอดวิวไปก่อนนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวประเด็นต่างๆนำมาเมาส์มอยต่อไปค่ะ
O T sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby.